ปิ้นเปิ้นเปิ้นเอาให้กูมาเปิ้นเปิ้นให้กูมาเร็ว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 อันนี้เบิ้งเบิ้งเบิ้งเปิ้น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 กูได้กินหึงมาเลยเปิ้นเปิ้นเอากูคืนนะเปิ้นเปิ้นเอากูคืนนะเปิ้นเปิ้นกูสิคืนเปิ้นเปิ้นอุ้มเปิ้นอุ้มเปิ้นอุ้มกูนะเปิ้นเปิ้นอุ้มเปิ้นอุ้มแน่เปิ้นเออเปิ้นอุ้มกูสิคืนเปิ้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 นอุ้มแน่
นี่คือนี่ นี่นี่ที่นอนอยู่นี่
เปิ้นกูสิคืนอันใหญ่
เร็ว นี่ที่นอนหนูอยู่นี่เออ
เอ
นั่นน่ะ
ออยากขึ้นอันใหญ่ดิ อยากขึ้นอันใหญ่
นี่ที่นอนหนูอยู่นี่
บอบอกูสิขึ้นอันใหญ่เปิ้นมันน้อยกูบ่เอา
นี่
ลูกบอลกูไปใช้เนาะ
เออ มานี่แล้ว ขึ้นนี่แกะของหนู เออ ขึ้นไปเลยโค เออหนูทางหนูทางหนู
อุ้มหนูขึ้นอันใหญ่แน่
ทางหนูเลย
บอกูสิขึ้นอันใหญ่ บอเฮ้อกูบ่ไป
<laughs> โคนี่เร็วเร็วโคมานี่เร็ว ขึ้นนี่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  ขึ้นนี่ เออ นั่น เออ นั่นแหละ